สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็พบกับผมรองขมวลคดีอีกครั้งในรายการรู้ทันป้องกันโรคนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องการนอนกรนครับ การนอนกรนท่านคงคิดว่าคงแค่รำคาญนะใครกรนดังๆกันหนีไปเดี๋ยวก็หมดแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับถ้าหากเราปล่อยปละละเลยแล้วไม่ดูแลเขาว่ามันมีอันตรายได้ครับ วันนี้ผมก็ได้นำผู้เชี่ยวชาญมาพบกับท่านผู้ชมสองท่านนะครับท่านแรกเภสัชกรหญิงกนกรัตน์ศรีชะรังสีนะครับและอีกท่านหนึ่งคุณชมพู่ก่อนบ่ายครับ
สวัสดี
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะสวัสดี
พ่อสวัสดีค่ะ
ถามจริงผู้
ค่ะ
จ๋าพ่อแนะนำหนูว่าผู้เชี่ยวชาญหนูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะพ่อ
มันน่าจะเที่ยวชาญนะเพราะพ่อเราลักษณะพ่อเราจะนอนกรนนะ
<laughs> อันนี้อยู่ใกล้ชิดคนมีปัญหามากกว่า
เออใช่
อุ้ยอันนี้นี่อยากถามจริงๆค่ะว่า
เออ เออใช่
ค่ะ
สาเหตุทำไมคุณพ่อหรือถึงนอนกรนหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยค่ะ
เออใช่ใช่
ที่นอนกรนนี่มันเกิดจากอะไรอะคะ
ค่ะคืออย่างนี้นะคะปัจจัยกระตุ้นการนอนกรนนะคะ
เออ ฮะ
อย่างแรกเลยอายุที่เพิ่มมาก
อู้พ่อหนูแซยิกละ
อืมอืม
ขึ้น
60
นะคะทำให้กล้ามเนื้อมันหย่อนคล้อยมากขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
นะคะเมื่อกล้ามเนื้อหย่อนคล้อยมากขึ้นลิ้นไก่กับเพดานอ่อนมันก็คือกล้ามเนื้อของเราเหมือนกัน
อ๋
อ
มันก็หย่อนคืล้อย
อ
ม
มากขึ้นนะคะ
อันนี้
ฮะ
พอมีลมหรือมีอากาศมีออกซิเจนเข้าไปมันก็เกิดการสั่นสะเทือนกับลิ้นไก่กับเพดานอ่อน
ครับ อืม
อื
เกิดเป็นเสียงกรน
ม
อืม
นะคะอันนี้คืออายุคือการนอนกรนเนี่ย
อ่ะ อืม
แบ่งออกเป็นทั้งกรนแบบธรรมดาคือเมื่อกี้นี้ที่พ่อลองกรนให้ฟังว่าครอกฟี่กรนแบบน่ารักน่ารักของพ่อ
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
คือกรนแบบไม่อันตราย
อ่า
นะคะคือคลอกฟี่คลอกฟี่คือหมายถึงว่าการแบบ
อ่า
คลายตัวของกล้ามเนื้อบ้างไม่มีภาวะการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ
อ่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยว นอนกรนนี่อันตรายถึงหยุดหายใจเลยเหรอ
ใช่พ่อนะคะคือเขาบอกว่าการนอนกรนเนี่ยมี2ประเภท
ค่ะ
อ่าฮะ
ประเภทแรกคือประเภทธรรมดาคือไม่อันตรายอะไรคือคลอกฟี่ฟังสังเกตฟังเสียงเอาคลอกฟี่คลอกฟี่อันนี้ปกติ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืมอืม
นะคะแต่ถ้าคุณมีอาการภาวะการหยุดหายใจในขณะนอนหลับร่วมด้วย
อืม
สิ่งที่สังเกตตัวเองและให้คนข้างๆสังเกตให้
อืม อืม
อย่างแรกเลย1กรนเสียงดัง
อืม
อย่างที่2คือนอนกรนอยู่คอ
แล้วหยุดอ๋ออ๋อ
หยุด หยุดยิ่งดังยิ่งดังหยุด
เสียงไม่
อืม
เหมือนกับสะดุ้ง
อืม
สม่ำเสมอ
เฮือกขึ้นมาสำลักกรน
อืมอืมอืม อืม
อันนี้นะคะข้อ2ข้อ3ก็คือว่าอย่างเช่นตื่นเช้ามาแล้วเพลีย
อืม
คอแห้งไม่สดชื่น
อืม อืม
เอ๊ะนอนนานแล้ว
อืมอืม
นอน 8ชั่วโมงเต็มแล้วจริงๆต้องตื่นมาพร้อมทำงานพร้อมลุยแต่ยังไม่อยากลุกจากเตียงเลย
อ่าฮะ อ่า อ้าวทำไมอ่ะ
มันหลับไม่สนิทไงพ่อ
อ๋อ
เพราะหยุดหายใจสะดุ้งตื่นหยุดหายใจสะดุ้งตื่น
อืมอื
อื
อย่างเงี้ยนะคะ
ม
อืมอืม
แล้วกลางวันเนี่ยขับรถอยู่เอ๊ะทำไมฉันหลับใน
อืม
หลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยอันตรายมากเลยนะ
อ๋อ มาเออ
ใช่ค่ะ
เคยได้ยินบ่อยๆคนที่ขับรถแล้วก็แบบเผลอหลับในไปอ๋อนี่การกรนก็เป็นสาเหตุของอาการ
เป็นสาเหตุ
อืม
เพลียหลายๆอย่างเนาะ
อืมอ่า
ใช่ใช่ บางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะฉันฝันฉันกรนฉันไม่ได้นอนฉันรู้สึกได้ว่าคืออย่างคุณชมพู่อาจจะเคยคือแบบนอนนอนแล้วรู้สึกตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกหลับไม่สนิททั้งคืน
อืมอืมอืม อืม
เป็นค่ะ
อืมเป็น
อย่างเงี้ยคือนอนกรน
เออเป็น
นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆคือมีนอนกรนแบบมีภาวะการหยุดหายใจในขณะนอนหลับอย่างที่โอ๊คบอกไป
อืม อืมอืม
ปัญหาการนอนกรนเป็นปัญหาใหญ่ที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะอาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต จนเกิดเป็นปัญหาใหญ่ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต รวมทั้งเกิดความรำคาญของคนในครอบครัว ปัจจุบันได้มีสมุนไพร ซึ่งผ่านกระบวนการสกัดเอาแต่สารสำคัญ ที่ช่วยในเรื่องระบบหายใจ ที่จะช่วยคุณในเรื่องแก้ไขปัญหาการนอนกรน นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Znor เป็นทางเลือกใหม่ที่บำบัดอาการนอนกรน ซึ่งประกอบด้วยขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน ไพร เจดพังคี กระทือ สมุนไพรเหล่านี้ล้วนเป็นสมุนไพรไทย ที่ช่วยบำบัดในเรื่องทางเดินหายใจ ทำให้หายใจสะดวกขึ้นในขณะนอนหลับ
คุณผู้ชมครับ คุณอย่าคิดว่าการกรนน่ะ เป็นแค่ปัญหา เรื่องความรำคาญเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากคุณปล่อยไว้นานๆแล้วก็ มันยิ่งกว่ารำคาญอีกครับ เพราะมันจะพานทำให้คุณถึงกับเสียชีวิตได้ ปัญหาเรื่องการกรน ไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยครับ เราสามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกรน โทรมาหาเราสิครับ เราพร้อมจะช่วยแก้ไขให้คุณครับ
หากคุณมีอาการเหล่านี้ กรนเสียงดังและมีลักษณะติดขัดหายใจเฮือก หรือสำลักกรนระหว่างนอน นอนหลับในช่วงกลางวันมากเกินไป รู้สึกง่วงบ่อย ปวดศีรษะในตอนเช้า มีปัญหาเรื่องความจำหรือการเรียนรู้ มักมีอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย ไม่มีสมาธิในการทำงาน อารมณ์แปรปรวน คอแห้งขณะตื่น ปวดปัสสาวะบ่อยในเวลากลางคืน มีปัญหาโรคความดันโลหิตสูง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โทรปรึกษาเราได้ที่เบอร์
093-321-6171 093-321-6172 และ 093-321-6173
ครับก็มาพบกับช่วงต่อไปนะครับมันต้องมีวิธีครับถ้าไม่งั้นยุ่งแน่เดี๋ยวผมจะถามคุณกนกรัฐว่าถ้าหากว่ามีการกรนแบบอะไรสำลักกรนอะไรพวกเนี้ยถึงมีการหยุดหายใจเนี่ยแล้วมันจะมีวิธีการดูแลแก้ไขรักษายังไงมั่งไหม
ค่ะพ่อ ในปัจจุบันนะคะมีตำรายา
อ่าฮะ อ่า
นะคะพ่อเป็นตำรายาแพทย์แผนไทย
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะชื่อว่าตำราพระโอสถพระนารายณ์ของทางจังหวัดลพบุรี
อ๋อ
นะคะเป็นตำรายาเก่าแก่สมัย
อืม
อ๋อต้อง
องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยื
อ มอืม
นะคะ
โอ
อ่า
ได้ระบุเอาไว้ในตำราเนี่ยได้ระบุ
้
อ่า
เอาไว้ว่า ภาวะที่หายใจไม่สะดวกหายใจเข้าออกติดขัด
อ่าฮะ อืมอืมอืม
นะคะเกิดจากความผิดปกติของวายโยธาตุวายโยธาตุคือธาตุลมค่ะคุณชมพู่
อ๋อ อ๋อ
พอจะเข้าใจคุณ
อืม
เข้าใจเข้าใจ
ชมพู่อาจจะอึ้งๆอยู่
อ่า
นะคะ
อ่า
กำลังไหลตามไปอยู่ความน่า
วายโยธาตุ
อ่า
สนใจ
อ่า
วายโยธาตุคือธาตุลม
อืม
ค่ะ
คือหมายความว่า
ฮึ
มีลมเนี่ยผิดปกติ
อืมอืม
มากผิดปกติ
อืมอืม
จนทำให้คือทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นความเชื่อคล้องจองสอดคล้องกัน
อ่า อ่าฮะ
ว่าการที่ลิ้นไก่กับเพดานอ่อนมันหย่อนคล้อยหรือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยหย่อนคล้อยก็คือเกิดจากการที่มีลมในเส้นเอ็นและเส้นเลือดมากจนเกินไป
อืม อื
อื
มอืมฮึ
ถ้าเราใช้สมุนไพรกลุ่มขับลมนะ
ม
อ่าฮะ
พ่อ ขับลมกลุ่มนี้ออก
อืม
ขับลมที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันหย่อนคล้อยออก
อ่า
ร่างกายหรือกล้ามเนื้อก็จะกลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิม
ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้เออแต่อันนี้
อืมแล้วก็ แล้ว
ใช่แต่ว่า
สมุนไพรไทยมีประโยชน์
แล้วก็มา
ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะ
อ่า
ค่ะ
คะอย่างสมุนไพรกลุ่มขับลมก็อย่างเช่น
อ่านะกลุ่มมีอะไร
เจตพังคี
กิตพัน
กระทืออบเชยชะพลูนะคะ
ค่ะ
โอ้หลายอย่าง
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มขับลมหมดเลย
อ่าฮะ
นะคะคือเป็นสมุนไพรพื้นๆเนี่ยของเรานะคะเป็นกลุ่มขับลม
อืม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 
ค่ะ
ที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาทำงานเป็นปกติเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือขมิ้นอ้อยขมิ้นชัน
อืม
ไพล